สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ บี เอ็ม เอฟ กับผมธนงขันทองครับ นิโก้ Asset Management นะครับออกมาบอกว่าตลาดหุ้นของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับจะ outperform หรือว่าจะให้ผลตอบแทนดีกว่าตลาดหุ้นอื่นๆนะครับของโลกในระยะ หก เดือนข้างหน้านะครับทั้งนี้อย่างที่เราทราบกันนะครับเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกน่าจะฟื้นตัวเร็วกว่าภูมิภาคใดๆเนื่องจากว่าสามารถจะจัดการบริหารเรื่องการระบาดของโควิดได้ดีกว่านะครับทาง นิโก้ Asset Management นะครับมองต่อไปว่านะครับการเลือกตั้งของสหรัฐอาจจะมีการเปลี่ยนขั้วนะครับหรือว่าโจไบเดนจะชนะการเลือกตั้งนะครับซึ่งจะมีผลกระทบต่อตลาดอาจจะ สอง ไตรมาสหรือว่า สาม ไตรมาสนะครับแต่ว่าตลาดหุ้นของญี่ปุ่นรวมทั้งตลาดหุ้นของในเอเชียจะยังคงแรลลี่นะครับนักลงทุนอาจจะมองว่าจุดต่ำสุดอยู่ที่ใดนะครับยากนะครับที่จะเข้าจะมี timing นะครับหรือว่าเลือกจังหวะเวลาแต่ถ้าหากว่าลงทุนก่อนนะครับจะได้ประโยชน์นะครับทาง นิโก้ Asset Management นะครับมองว่าตลาดหุ้นของญี่ปุ่นออสเตรเลียนะครับของรวมทั้งของฮ่องกงนะครับน่าจะไปได้ดีที่สุดนะครับในช่วงจังหวะเวลานี้ครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด Subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ